หนุ่มชายชาวต่างชาติคนนี้มีชื่อว่า ฟารุก เขาเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษไม่เก่ง แต่มีสำเนียงตุรกีที่ฟังแล้วเพลิดเพลิน เขาอาศัยอยู่ที่ตุรกี และเขาเองก็ชอบท่องเที่ยว และเขาก็อยากที่จะเรียนรู้และพัฒนาภาษาอังกฤษ จากการเดินทางท่องเที่ยวของเขาด้วย และเป็นครั้งแรกอีกด้วยที่เขามาเที่ยวที่ประเทศไทย เขาจะมาเที่ยวดูวัดโบราณของอยุธยา ซึ่งเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์สำคัญที่สุดของเมืองไทย ที่จังหวัดอยุธยานั้นเต็มไปด้วยวัดเก่าโบราณ ที่มีพระพุทธรูปอยู่มากมาย และมีวัฒนธรรมที่สืบทอดมายาวนานหลายศตวรรษ และในตอนนี้เขากำลังเดินทางไปที่ประเทศไทย เขาตื่นเต้นมากจริงๆ เมื่อเขามาถึงที่กรุงเทพแล้ว เขาได้นั่งรถตุกๆเที่ยวรอบๆกรุงเทพ และในช่วงค่ำเขาก็อยู่ที่ชั้นดาดฟ้า เมื่อเขาเห็นวิวของกรุงเทพ เขาบอกว่าที่นี่มันน่าทึ่ง และเขาก็ชอบที่นี่มาก ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนอบอ้าวก็ตาม ที่นี่เป็นคืนแรกของเขา เขารู้สึกประทับใจและดีใจมากๆ และในวันถัดไป ซึ่งเป็นวันที่สอง เขาบอกว่าเขารู้สึกเหนื่อยล้าและปวดเมื่อยตามร่างกาย และตอนนี้อากาศก็ร้อนมากด้วย ร้อนสุดๆ เขาได้นั่งแท็กซี่ และในตอนนี้ก็มาอยู่ที่จุดแวะพักในปั๊มน้ำมัน หลังจากนั้น แท็กซี่ก็พาไปที่วัดใหญ่ชัยมงคล เมื่อเขาซื้อตั๋วมาแล้ว ซึ่งวัดใหญ่ชัยมงคลวิหารนี้ จะเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหารเดิมชื่อ วัดป่าแก้ว หรือวัดเจ้าไทย ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะพระนคร ปัจจุบันเป็นพื้นที่ตำบลคลองสวนพลู อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จุดเด่นของวัดได้แก่ เจดีย์องค์ใหญ่ที่เชื่อกันว่า ได้รับการปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ภายในได้มีการค้นพบ ชัยมงคลคาถาบรรจุอยู่ภายในพระอุโบสถ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชัยมงคล พระประธานที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัด นอกจากนี้ภายในวัดยังเป็นที่ประดิษฐานศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ก่อสร้างแล้วเสร็จในปีพ.ศ. 2544 อีกด้วย ที่นี่มีพระเยอะมาก และที่นี่ก็ยอดเยี่ยมมากด้วย และเขาก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับที่นี่เลย เมื่อเขาเดินไปเรื่อยๆ เขาบอกว่า วัดที่นี่ใหญ่จริงๆ และพระพุทธรูปที่อยู่หน้าเจดีย์ก็มีความงดงาม ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีรอยยิ้มอย่างปล่อยวาง ซึ่งภายในนั้นจะมีผู้คนโยนเหรียญกันลงไปมากมาย เมื่อเขาลงมาที่ด้านล่างแล้ว ก็จะมีผู้คนมาอธิษฐานกราบไหว้ขอพรกัน จะมีธูปเทียนและดอกบัวมากราบไหว้กันด้วย เมื่อเดินดูต่อไปอีก เขาบอกว่า ที่นี่มีพระพุทธรูปต่างๆที่สวยงาม และมีประติมากรรมรูปปั้นพญานาคด้วย ซึ่งจะมีผู้คนมากราบไหว้กันมากมาย หลังจากนั้นเขาก็มาดูพระนอนปางไสยาสน์ เขาชอบที่นี่มาก แต่ไม่ชอบอากาศร้อนเลย และเขาบอกอีกว่าต้นไม้ดอกไม้และนกที่นี่ก็น่าทึ่งมาก ส่วนวัดก็สวยและเงียบสงบดีอีกด้วย และต่อไปเขาก็นั่งรถไปที่วัดพนัญเชิงวรวิหาร ที่นี่น่าตื่นตาตื่นใจมาก เขาบอกว่าเวลาที่เข้าไปภายในโบสถ์คุณต้องถอดรองเท้าด้วย และที่พื้นนั้นมันดูเหมือนจะสะอาด จะเห็นได้ว่าไม่มีใครใส่รองเท้าเข้ามาภายในโบสถ์เลย วัดพนัญเชิงเป็นวัดเก่าแก่ที่สำคัญแห่งหนึ่งของอยุธยา มีชื่อเสียงไปทั่วประเทศ โดยเฉพาะหลวงพ่อโตที่พุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวจีน ต่างให้ความเคารพนับถือมาช้านาน ที่นี่จะมีจุดที่น่าสนใจคือ หลวงพ่อโต พระพุทธรูปศิลปะอู่ทองตอนปลาย ปางมารวิชัย ขัดสมาธิราบ หรือพระโตของชาวอยุธยาองค์นี้ ถือกันว่าเป็นพระโบราณ คู่บ้านคู่เมืองกรุงศรีอยุธยา มาแต่แรกสร้างกรุง พระปฏิมากรใหญ่ที่วัดพนัญเชิง มีน้ำพระเนตรไหลเป็นที่อัศจรรย์ หลวงพ่อโตเป็นพระองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือในหมู่ชาวจีนมาก เมื่อเขามองผ่านหน้าต่างโบสถ์เข้าไป ซึ่งหลวงพ่อโตนี้เป็นองค์ที่ใหญ่โตมาก เขาก็ร้องว้าว ว้าว ว้าวออกมา เมื่อเขาเดินเข้ามาใกล้ๆหลวงพ่อโตองค์นี้ เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ใหญ่โตมากๆ เมื่อเทียบกับคนแล้วมีขนาดที่ต่างกันมาก และที่นี่ก็มีผลงานศิลปะที่ละเอียดมากๆ ซึ่งเป็นเกล็ดแก้วสีต่างๆที่มีความแวววาวจริงๆเลย ส่วนใหญ่แล้วที่นี่จะเป็นสีทองซะมากกว่า และบนเพดานก็จะมีผลงานศิลปะการวาดรูป ที่อ่อนช้อยงดงามอีกด้วย การวาดนั้นบ่งบอกถึงความเป็นไทยจริงๆ หลังจากนั้นเขาก็นั่งรถไปเที่ยวที่วัดชัยวัฒนาราม และเขาก็แวะมากินข้าวเที่ยงกันที่ริมแม่น้ำ เขาได้สั่งกุ้งแม่น้ำย่าง และก็ปลาทอดมากิน และก็มีน้ำมะพร้าวสดด้วย เมื่อเขาดื่มน้ำมะพร้าวเข้าไป เขาบอกว่ามันสดและอร่อยมาก และเขาก็คิดถึงมะพร้าวจริงๆ และต่อมาเขาก็มาที่วัดมหาธาตุ จุดเด่นภายในวัดแห่งนี้ก็คือ จะมีเศียรพระพุทธรูปหินทราย ซึ่งมีรากของต้นโพปกคลุมอยู่ โดยเศียรพระพุทธรูปนี้ เป็นพระพุทธรูปหินทรายที่เหลือแค่ส่วนเศียรสำหรับองค์พระนั้นหายไป และเป็นเศียรพระพุทธรูปศิลปะสมัยอยุธยา วางอยู่ในรากโพข้างวิหาร คาดว่าเศียรพระพุทธรูปนี้ หล่นลงมาอยู่ที่โคนต้นไม้ในสมัยเสียกรุง จนรากไม้ขึ้นปกคลุมทำให้มีความงดงามแปลกตา จนเลื่องลือกลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์อีกสิ่งหนึ่ง ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งทำให้ชื่อเสียงของวัดมหาธาตุโด่งดังไปทั่วโลก และต่อไปเขาจะไปดูเศียรพระพุทธรูปที่อยู่ในรากของต้นไม้ ซึ่งคนจะมาถ่ายรูปที่นี่กันเยอะมาก เพราะมันมีความน่าสนใจ ซึ่งทางกรมศิลปากรได้ทำที่นั่งไว้ให้เพื่อถ่ายรูปด้วย เขาบอกว่าที่นี่มันสุดยอดมาก จะเห็นได้ว่าเศียรพระนั้นเกือบจะอยู่ติดพื้นดินแล้ว แล้วต่อมาอีกสักพัก ฝนก็ตกลงมา เขาจึงเข้าไปในโบสถ์ที่นี่กำลังทำการบูรณะกันอยู่ และมีภาพถ่ายเก่าๆ ในสมัยก่อนติดเอาไว้ให้ดูด้วย และต่อมาเขาบอกว่า ผู้คนจะแต่งชุดไทยเพื่อมาถ่ายรูปที่นี่กัน ซึ่งมันเข้ากันได้ดีกับวัดเก่าๆ เหมือนกับย้อนยุคไปในอดีตเลย มันน่าทึ่งมากจริงๆ ก็เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาดู คลิปวิดีโอนี้กันเลยนะคะ คอมเมนต์แรกกล่าวว่าที่นี่มันสุดยอดเลย คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าวัดเก่าๆสวยมากๆ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าจังหวัดอยุธยาวัดสวยๆเยอะมาก ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจากช่องได้ใหม่ ในวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ